คุณพ่อวิโรจน์ วุฒิเสน หรือชื่อเล่นว่าโอ เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 ที่บ้านเหล่า ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรชายคนโตของคุณพ่อสว่าง วุฒิเสน กับคุณแม่มาลีวุฒิเสน ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วทั้งสองท่าน คุณพ่อวิโรจน์ วุฒิเสน ได้บรรจุเข้ารับราชการป่าไม้ในตำแหน่งเสมียนพนักงานประจำที่ทำการป่าไม้จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2509 ท่านรับราชการมีความก้าวหน้าสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เคยดำรงตำแหน่งป่าไม้อำเภอหลายอำเภอและหลายแห่ง อาทิเช่น อำเภอสุวรรณคูหา อำเภอหนองบัวลำพู ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี อำเภอพรเจริญ จังหวัดหนองคาย ในขณะนั้นนะครับ ปัจจุบันก็คือจังหวัดบึงกาฬ อำเภอเพ็ญ และอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ตามลำดับ สุดท้ายท่านมาประจำที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี หรือชื่อเดิมก็คือสำนักงานป่าไม้เขตอุดรธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งงานสุดท้ายก็คือเจ้าหน้าที่บริหารงานป่าไม้7ประวัติอุปนิสัยส่วนตัวของคุณพ่อวิโรจน์ ท่านเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูง ตลอดจนชาวบ้านในเขตดำเนินงานด้านการป่าไม้ที่ทำงานอยู่ เป็นที่รักใคร่กับพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา และประชาชนในชุมชนพื้นที่ดำเนินงานด้านป่าไม้ในแต่ละอำเภอ ประวัติด้านการเจ็บป่วย เมื่อปลายเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ท่านมีอาการเหนื่อย หายใจไม่ออก ได้เข้ารับการรักษา โดยเข้าออก โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และโรงพยาบาลเพ็ญ อำเภอเพ็ญอยู่หลายครั้ง ได้เข้ารับการผ่าตัด ครั้งแรก เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 และผ่าตัดครั้งที่สอง เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ต่อมาท่านมีอาการ ติดเชื้อในกระแสเลือด และท่านได้จากไปอย่างสงบ ในวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 7:43 น.ณ โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี สิริอายุรวม 80 ปี 3 เดือน 9 วัน อโหสิกมัง เมื่อครั้งผู้วายชน ยังมีชีวิตอยู่ หากท่านได้ล่วงเกินท่าน หรือท่าน ได้ล่วงเกิน จะด้วยเจตนา หรือหาไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ขอได้โปรด อโหสิกรรมแก่กัน ด้วยบุญกุศล ที่คุณพ่อวิโรจน์ วุฒิเสน ได้สร้างสมไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจน กุศลผลบุญ ที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ ขอได้โปรด และผลวะปัจจัยเป็นกุศล น้อมนำ ส่งให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่อวิโรจน์ วุฒิเสน จงไปสู่สุคติ ในห้วงสัมปรายภพ ด้วยเทอญ